คราวนี้เริ่มวิธีการหล่อ ไอ้จากการทำพิมพ์เนี่ยเราจะจะสังเกตว่า เออเดี๋ยวแกะให้ดูก่อน เนี่ยจากร่องตรงเนี้ยที่เราทำไว้ใต้เนี่ยซึ่งที่บอกว่ามันมันสำคัญ มันสำคัญแล้วจำเป็นตอนที่พอพิมพ์ออกมาเสร็จแล้วเนี่ย เราจะได้ขอบตัวเนี้ย พอเสร็จแล้วจะได้ขอบตัวเนี้ยไอ้ขอบตัวเนี้ยสำคัญมากเพราะเวลาเราเอาปูนพลาสเตอร์เข้าไปกลิ้งเนี่ย หนึ่งแล้วเรากลิ้งแล้วยางปูนพลาสเตอร์มันจะไม่ไหลออกมาเพราะมันมีตัวนี้กันอยู่ ประโยชน์ที่สองก็คือมันเป็นตัว กำกับความหนาของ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 ปูนได้ ถ้าไม่มีเนี่ยเราความหนามันจะไม่ได้ขอบมันจะบาง วิธีการหล่อก็ นี่นะฮะก็ประกบพิมพ์ไม่มีอะไรยางก็รัดให้แน่น ถ้ามันไม่แน่นก็สองทบ นี่เราก็ตรวจความเรียบร้อยดูตะเข็บด้านในเสมอกันดีไหม พอได้แล้วเนี่ย อันดับแรกเราผสมปูนพลาสเตอร์ เที่ยวแรกนี่ไม่ไม่ต้องเยอะผสมไม่ต้องเยอะมากเพราะว่าเดี๋ยวเราจะกลิ้งเอาหน้าหน้าแรกก่อนเพราะว่าการหล่อกลวงมันต้องกลิ้ง หน้าแรก ของการหล่อนี่อาจจะช้านิดนึงปูนหน้าแรกเนี่ยเพราะว่าเราต้องกลิ้ง ยากนิดนึงออกเหลวหน่อยแต่เดี๋ยวพอหน้าที่สองเนี่ยพอปูนหน้าแรกแห้งแล้วตอนนี้หน้าที่สองเทปูนมันจะกลิ้งมันก็จะง่าย นี่นะ ปูนผสมปกติ ใส่น้ำเติมน้ำแล้วก็ ใส่ปูนพลาสเตอร์ ปูนพลาสเตอร์ให้ให้เสมอกับน้ำ ให้ปิ่มเสมอกับน้ำแบบนี้กำลังดีแล้วก็รอให้ น้ำมันซึมเข้าไปในปูนสักพักหนึ่งแล้วค่อยกวนไม่งั้นแล้วเดี๋ยวปูนเป็นก้อน อันนี้เราก็ ค่อยๆกวนอย่าให้มันมีฟองมากอันเนี้ยการหล่อก็สำคัญนะ ได้แล้วเราก็ ใส่ลงไปนิดนึงก่อน ไม่ต้องเยอะ ใส่นิดนึงแล้วก็เนี่ย แบบ กลิ้งไปให้ทั่วๆ ผิวงานเนี่ยกลิ้งกลิ้งไปเอามือเคาะเคาะไล่ฟอง กลิ้งไปแล้วก็เคาะไปอย่างเงี้ย มันจะได้ปูนจะได้เข้าไป เที่ยวแรกเรากลิ้งให้ทั่ว เคาะเคาะไปอย่างเงี้ย ให้ปูนมัน เที่ยวแรกกับปูนกับยางยังไม่ค่อยเกาะกันน่ะ เราก็ต้อง กะว่าทั่ว ดูดูว่าทั่ว ทั่วทั่วแล้ว เนี่ยตรงนี้มันก็นิดนึงนะนะ ปูนไม่ต้องผสมเยอะเราสังเกตเรากลิ้งให้ทั่วแบบนี้ ไม่ต้องหนาเอาแค่บางๆพอทั่วสังเกตเห็นไหมเอาให้ พอทั่ว แล้วปล่อยไปก่อน มันแห้งแล้วเดี๋ยวค่อยผสมปูนปลาสเตอร์อีกครั้งหนึ่งก็กลิ้งทับลงไปอีกครั้งหนึ่ง อันนี้งานจะเรียบร้อยถ้าใช้วิธีเนี้ยอันนี้บางคนถ้าใส่ลงไปเยอะเนี่ยใส่ปูนปลาสเตอร์ลงไปเยอะแล้วกลิ้งเนี่ย ปูนมันจะไม่นิ่งมันก็จะไหลไปเรื่อยแล้วก็ในที่สุดเนี่ยมันก็พอเราวางมือเนี่ย ถ้าปูนมันเหลวอยู่ปูนก็จะไหลไปกองอยู่ข้างล่าง ความหนามก็ไม่ได้ แต่ถ้ากลิ้งต่อไปก็งานไม่เรียบร้อย เพราะนั้นเนี่ยเราปล่อยไปก่อนพอเรากลิ้งทั่วเงี้ย หน้าแรกเนี่ยบางๆเราปล่อยไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวพอปูนแข็งตัวแล้ว เดี๋ยวก็มากลิ้งซ้ำอีกครั้งหรือสองครั้งก็แล้วแต่ ว่าเราต้องการหนาแค่ไหน ตอนนี้เราได้เคลือบหน้าไปแล้วเที่ยวหนึ่ง เดี๋ยวรอปูนแห้งเดี๋ยวมาลองมากลิ้งดูอีกรอบหนึ่งโอเคครับ
ถ้าเราใส่ตอนที่มันยังไม่เซ็ตตัว
เนี่ยตอนนี้ก็ใส่ได้เลย คราวนี้ว่าพี่อยากจะ คือตอนเนี้ยมันยังเป็นเห็นเป็นฉ่ำๆน้ำอยู่นี้ใช่ไหมเนี่ยอยากจะให้มัน มันแห้งกว่านี้ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันแห้งเนี่ย ประเดี๋ยวเรากลิ้งหน้าที่สองเนี่ย ไอ้ปูนเก่าเนี่ยที่มันอยู่ในพิมพ์เนี่ยมันจะดูด มันจะดูด ปูนใหม่มันจะเกาะมันจะเราจะเพิ่มความหนาได้ได้ง่ายขึ้นนะนะ ตอนนี้ก็ก็ซ้ำได้เลย ถ้าจะซ้ำก็ซ้ำได้เลยอันนี้ว่า เราก็ดูเอาการหล่อเนี่ยว่า ถ้าเราดูว่าสองครั้งเนี่ยมันยังบางไปกลัวมันจะบางไปแล้วก็ ครั้งที่สาม หรือว่าครั้งที่สองนี่ คือ ครั้งที่สองเนี่ย ถ้าอยากได้งานข้างในมันประณีตอะไรเงี้ยมาเพราะต้องปูปูใส่กระดาษสาใส่อะไรเนี่ยนะ เราก็เหมือนเดิมอ่ะใส่ปูนลงไปไม่ต้องเยอะแล้วก็กลิ้งลงไปเหมือนเดิม กลิ้งลงไป ครั้งที่สอง อาจจะหนาไม่พอก็ทิ้งไว้แห้งแล้วก็ผสมอีกครั้งหนึ่ง กลิ้งครั้งที่สาม เหมือนเดิมถ้ามันเยอะไปเนี่ยถึงตอนนั้นบางทีถ้ามันเราใส่เยอะไปเรากลิ้งแล้วมันรู้สึกมันเยอะไปเนี่ยเราก็เทออกมาก่อนได้ ตอนนี้เนี่ยกำลังดีเราก็แต่แต่ตอนเนี้ยกะว่าจะ เอาสักสองสองครั้งพอเพราะว่าเดี๋ยวจะกลิ้งนานหน่อยกลิ้งให้มันนานหน่อย ให้มันหนาหนาหน่อยแล้วก็ สองครั้งสามครั้งอ่ะดูความหนาแล้วกัน เพราะว่าถ้ามันบางไปมันก็จะแตกไอ้ตอนที่แกะดึงออกมาเนี่ย ต้นไอ้ตัวหล่ออาจจะแตก โอเคเที่ยวที่สองแล้วก็ เหมือนเดิมใส่ลงไป ใส่ลงไปพอกลิ้งก่อน เดี๋ยวถ้าจะเอาหนาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเติมมาอีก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 ทีหนึ่ง กลิ้งเหมือนเดิม ถ้าจะกลิ้งสามครั้งก็เนี่ยเที่ยวเนี้ยครั้งที่สองพอได้แค่เนี้ยก็ก็หยุดเหมือนกับเที่ยวแรกเลยหยุดให้ปูนแห้งแล้วผสมเที่ยวที่สาม กลิ้งลงมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้เราจะไอ้นี่ไปเลย สองครั้งให้ได้เลย เพราะบางทีถ้าหล่อไม่ดีเนี่ยความหนาของปูนจะไม่เท่ากันมันจะไปหนาตรงหัวเนี่ย ตรงหัวเนี่ยช่วงบนจะหนาเป็นก้อน เราต้องไล่ออกมาให้หมดเนี่ย สังเกตว่าพอ พอไอ้ปูนหน้าแรกแห้งเราใส่หน้าที่สองไปแล้วเนี่ย กลิ้งทีเดียวปูนก็หยุดไหลแล้วเพราะว่าปูนเก่าไปดูดปูนใหม่นี่เนี่ย ไหลละ ถ้าเราต้องการงานที่มันประณีตนะ สวยงามแล้วก็หยุดไปแค่นี้แล้วก็ผสมอีกเที่ยวนึงก็กลิ้งอีกเที่ยวหนึ่ง ไม่ไม่ต้องรีบ นะเพราะว่าปูนเนี่ยพอมันเริ่มเริ่มเซ็ตตัวเนี่ยพอเรากลิ้งแล้วเดี๋ยวมันจะไป กองอยู่ด้านหนึ่งอยู่ด้านหนึ่ง แต่ถ้าเอ่อ ถ้ารอเป็นแล้วอาจจะสองเที่ยวก็ได้ เติมที่เหลือลงไปเนี่ย อันนี้เราลอง กลิ้งแค่สองครั้งพอแล้วก็ ปูนที่เหลือเนี่ย มีปูน ปูนเหลือๆอยู่เรามาเก็บ เก็บเพื่อคุมความหนาช่วงล่างมันไว้ ปาดไปให้เสมอกับกับขอบที่เราทำไว้เนี่ย เพราะในส่วนนี้มันมันสำคัญมันต้องหนาเพราะมันต้องวางต้องอะไรอยู่เรื่อยอะถ้าบางอะเดี๋ยวมันจะแตกหักซะก่อน ตรงอื่นก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ นี่ครับ สองเที่ยวได้อย่างนี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวปูนแข็งต้องให้มั่นใจให้ปูนเนี่ยแห้งแล้วแข็งจริงๆนะแล้วก็แกะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแตก เดี๋ยวมารอ ดูตอนปูนแห้งทีนึงเลยมาแกะดู อันเนี้ย ถ้าหล่อบางก็ต้องค่อยๆเลยต้องระวังนะ แกะ ออกแรงมากมันจะแตก ด้านหน้าจะถอดยากนิดนึง โอเคครับ เรียบร้อยครับ งานออกมาเป็นอย่างนี้ เราจะเห็นว่าขอบเนี่ยมันจะเท่ากันเพราะเราทำตัวบังคับไว้แล้ว ขอบก็จะไม่บาง ไม่ต้องกลัวหัก กลิ้งไว้สองครั้งก็กำลังดี ไม่หนามากนะครับ ได้ได้แล้ว เสร็จแล้วเราค่อยมาแต่งเก็บ กระดาษทรายพอแห้งแล้วเราก็กระดาษทรายรูปตะเข็บ ตะเข็บ ก็ ตากให้แห้งก็พร้อมเข้าสู่กระบวนการ ต่อไป โอเคนะครับเรียบร้อย